อย่างยิ่งใหญ่ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 815 สาขาปานาเระปัตตานี มาพร้อมกับสินค้าครบเครื่อง เรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ 3 วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 นี้เท่านั้น แจกจริง ไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่มเรนโบว์มิสเตอร์ DIY หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 นี้เท่านั้น ร้านมิสเตอร์ DIY มีสินค้ามากมายกว่า 15,000 รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆ อีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปเกินครบ คุ้มเกินคาดที่มิสเตอร์ DIY มากกว่า 800 สาขา ทุกทิศทั่วไทย ใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 นี้ ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 815 สาขาปานาเระปัตตานี เพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีร่มเรนโบว์มิสเตอร์ DIY หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่มิสเตอร์ DIY สาขาที่ 815 สาขาปานาเระปัตตานี อย่าลืม มาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ DIY สาขาที่ 815 สาขาปานาเระปัตตานี ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 ถึงวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 2567 นี้เท่านั้น มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วนชวนแล้วนะ